น้ำทะเลสวยมาก
ได้เลย
สุดยอดเลย อืม เดี๋ยวให้ดูทะเลค่ะ อืม
เรามาดูอยู่ขนอมนะครับมาดูที่พักให้สปอนเซอร์ด้วยนะ
ป๊าป๊า ใช่เฮ้ยป๊าป๊าหล่อมาก ทะเลข้างหลังเดงสวยมาก
แล้วก็ ปีนี้เดี๋ยวจะพานางงามมาเที่ยวขนอมด้วยนะนครศรีธรรมราชต้องมีขนอมนะครับ
อืม
โรงแรมไหนรีสอร์ทไหนอยากเป็นสปอนเซอร์รีบติดต่อมานะครับ
ทะเลงานดีมากเดี๋ยว คนละเรื่องแหละ อุ้ยจะหมื่นคนดูแล้ว
ร้าน ร้านอาหารก็ได้นะร้านอาหารก็สปอนได้อะไรเงี้ย
ใช่ร้านอาหารนะต้องมีเยอะๆเพราะเราต้องกินวันละสามมื้อ
ไม่ไม่ไม่รู้
ว้าว
ผู้ประกอบการอะไรในในนครนะครับ
อยากโปรโมทร้าน
จะโปรโมท
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณครับ
อยากโปรโมทร้านก็คือบอกได้เลย เพราะว่าถ้าใครแบบว่าอยากสปอนอ่ะ เราก็คือ
ก็เราต้องโปรโมทในพื้นที่นครเยอะ
ยูจินอายุเท่าไหร่คะ สองขวบครึ่งเก่งมาก
ไม่ไม่
ใส่น้ำให้น้องหน่อยค่ะนะ
น้องหายไปไหนอ่ะ
ใส่น้ำอยู่ค่ะใจเย็น
น้องน้องมาได้ไงมีแต่น้ำเปล่า
นะ
ๆ
ไปเลยนะ
ขอบคุณค่ะด้วยลูก
ดูตรงผมวันนี้น่ารักมาก มามีทำให้ ถ้ายูกินหมดนี่นะ ยูเก่งมาก
หมดแล้วอ่ะ
อะไรหล่นคะ ปูหรือเปล่า หวายเก่งจัง มันมีก้างมันใช่ไหม อ๋อ นั่นแหละเราเอาออกได้นี่แค่นี้เอง นี่ป๊าป๊า
มันมีอย่างนั้นอยู่ข้างใน มีกล้าม
ลืมสั่งว่าเอาแบบไม่ ได้ไหมคะ
เก่งมาก กินเยอะๆนะลูก
แม่เรียกปลา
อะ
แม่เรียกปลา
เอ้ย ถ้ายูกินหมดยูจะเห็นปลาทั้งตัวเลย ตอนนี้เราเห็นแค่หางปลาอยู่นะ แม่ดึงให้
ย่าง ย่าง
ไม่มีแล้ว ดึงออกมาแล้ว พ่อทำให้ลูกหน่อยค่ะอันเนี้ยแบบไม่มีก้าง นี่พ่อทำให้ตัวใหญ่เลย อืม ค่ะแม่
เลย
อ๋อ ดูพี่เล่นทะเลอากาศร้อนๆนะพี่เก่งมาก
ไม่ทำอะไรอยู่
เล่นน้ำไงลูกร้อนน่ะ
อืมทำไมพี่กระโดดอ่ะ
ใช่ร้อนก็ร้อนนะลูกนะ ดูค่อยเล่นตอนไม่มีแดดนะคะ
ร้อนร้อนร้อนก็ร้อน
โอ้จะหมื่นคนดูแล้วกดหัวใจให้น้องยูจินด้วยนะคะอันนี้เป็นผู้จัดการน้องยูจินนะคะติดต่องานน้องยูจินได้เลยนะคะ น้องยูจินทำได้ทุกอย่างนะคะไลฟ์ขายของถ่ายคลิป
จะเอาไงอยู่อ่ะ
พูดพูดขายได้ค่ะ
จะทำไงคะ
ป้าค่ะในของยูคะเอ้าป้ายังไม่เริ่มเลย นี่ป้าจะทำแล้ว เฮ้ย น่ากลัว
น่าจัว น่าจัว
น่ากลัวเหมือนกันอุ้ยหมื่นคนดูแล้วสวัสดีค่ะลูก สวยๆสิไหนไหว้สวยๆไหว้ยังไง เอามืออย่างนี้ อ่าไหนหนึ่งสองสาม อู้มีไข่ด้วย
เนื้อมันน้อยมากอะต้องปูดำหรือเปล่ามีเนื้อเยอะ
ปูนี้แหละถูกแล้ว
ปูนำพลัง
ปูนา
อ่ะ
แล้วก็ไงต่อครับ
ปูทะเลตรงโน้น
เจปูทะเลตรงนู้น
อ๋อทะเลอยู่ตรงนู้น
จับปูทะเลไง จับปูดำขยำปูนา จับปู
น้าบ่าวกินอะไรเล่นไหมเดี๋ยวตักให้ หมู โอ้ ทุกคน ตอนนี้สปอนเซอร์ เอ็ม ยู ที เราได้ทั้งหมด สิบห้าเจ้าแล้ว ที่โอนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เจ้าที่สิบหก
อันนี้
<coughs> กำลังจะโอน
ในรามน้ำค่ะ ในรามน้ำนะ
นู่นปูยูไม่ตะกิน ไม่ตะกิน แล้วก็เพลงคนขี้เท็จนะคะยอดวิวถ้าอยากให้เข้ารอบในรายการอ่ะมันนับเพียงเจ็ดวันนะตอนนี้สี่แสนกว่าวิวแล้ว วันที่สามแล้วนะคะเหลือเวลาอีกสี่วันทุกคนต้องเข้าไปปั่นวิวเยอะๆเพราะว่า อยากเข้ารอบ <laughs> ขอล้านวิวได้ไหมเพราะว่าเพลงพี่ก้องสองล้านเลยนะของเจนนี่ขอล้านเดียวพอ ขอพี่ก้องเจ็ดวันสองล้านเขาจะนับแค่เจ็ดวันแรกเท่านั้นนะคะฝากด้วยเพลงคนขี้เท็จ
มามีหามามีเย็นไปนั่งตรงนู้น
ทำไมคะกลัวหมามีดุใช่ไหม หนูอยากทำอะไรหนูก็ขอหมามีถ้าหมามีให้ทำหมามีก็ไม่ดุ
รู้ใส่อะไรลงไปในแก้วน้ำ
ไอติมใช่ไหมคะและหนูอิ่มข้าวหรือยัง อ่ะขออีกคำหนึ่งแล้วก็เล่นได้ แม่ก็ไม่ดุ อืม ฝากหอมแก้มยูจินหน่อยนะ อุ้ย
อ่า
ต้มมะพร้าว ตับปูดำ แต่นี้เรากัดได้ทั้งนี้เลยเหรอ อ้าว ดูเนาะ ไม่ได้จริงด้วย
กัดได้
ไม่ได้
กัดแล้วก็ดูด
ไม่ได้อะ
ไข่บัวไหม
อยากกินพร้อมเนื้อ
เนื้อมันน้อยอันเนี้ยสั่งปูมา อ๋อ
ค่ะ ขอถ่ายรูปได้ไหมคะ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนได้ไหม ได้ค่ะ ไม่จับน้อง ขอบคุณนะตกใจไหม ค่ะถ่ายขอกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวถ่ายได้ค่ะ
นั่งอ่ะ
เป็นลูกค้าค่ะไม่ใช่ไม่ใช่พนักงานเสิร์ฟครับ
น่าจะไม่ใช่คนไทย
มามีหายค่ะเทได้ไหม มามีหายค่ะเทได้ไหม
เทใส่ไหน แต่ตาบ่าวเอาถ้วยให้น้องหน่อย คนดูเยอะมาก
ว้าว
น่ารักเขาบอกยูจินน่ารัก น่ารักแค่ไหนนะเบ้าก็ก็จานข้างหลังมาสินี่กินข้าวผัด <laughs> มันก็ไม่ต้องเขียนป้ายหรอกว่าเรื่องห้ามจับอะแต่ว่าด้วยความที่ยูจินโตแล้วทุกคนแล้วก็ เพิ่งทานข้าวเสร็จด้วยบางทีอาจจะมีพริกมีอะไรอย่างเงี้ยจับน้องอาจจะน้องแสบตาแสบแขนอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะป้องกันไว้ค่ะ มันเป็นเรื่องเบสิกเลยเรื่องที่ว่าเราไม่จับไม่จับอ่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ ปกติ อ่า
นี่น้ำหมดแล้ว
ยอดวิวรายการเขานับใช่ไหมใช่
อืม
ยกไข่เจียวออกหน่อยนะบอกก็จะนับแค่เจ็ดวันแรกเท่านั้นในการเข้ารอบอ่ะ เพราะว่าพอครบเจ็ดวันอ่ะก็จะเป็น ศิลปินคนอื่นอีกก็จะเป็นเพลงคนอื่นอีกก็ ก็นับเจ็ดวันเหมือนพี่ก้องอ่ะตอนนี้พอนับเจ็ดวันแรกก็คือพี่ก้องได้สองล้านวิวคือเพลงพี่ก้องดังมากชื่อเพลงบอดอินไปฟังกันด้วยนะคะ ส่วนของเจนนี่ตอนนี้เข้าวันที่สามแล้วก็คือสี่สี่แสนวิว
เดี๋ยวต้องทำแบบนี้ภาพให้แบบ
น้ำแข็งก็ต่อไป
ยอดวิวเยอะสุดเนี่ยจะได้เข้ารอบสามเพลง สามเพลงเท่านั้นที่จะได้เข้ารอบ <laughs> ไม่แหละบางทีบางคนเขาก็ชื่นชอบนั่นแหละที่เขาจับเขาชมอ่ะแต่ว่า ส่วนตัวเราอ่ะเราก็ต้อง save เราก็บอกดีๆ
เอา
คว่ำแล้วค่ะ เราก็บอกดีๆได้ ผู้ปกครองก็มีสิทธิ์บอกได้ แค่นั้นเองค่ะ
มันจะมันจะมีใครที่แบบชอบให้ใครก็ไม่รู้คนแปลกหน้ามาแล้วมันเดินมาหยิกแขนลูกเราแบบนี้
เป็นไปไม่ได้หรอก ไม่มีใครชอบหรอก
ถ้าเป็นลูกถ้าเป็นลูกคุณคุณชอบไหมครับ แค่นั้นพอ
ไม่คนเขานึกว่าพนักงานเสิร์ฟเขาดราม่ากันบอกไม่ใช่ ว่าแบบเออพนักงานเสิร์ฟไม่ควรจับอะไรเงี้ยไม่ใช่ค่ะ
น่าจะนักนักท่องเที่ยวเพื่อนบ้าน
เป็นเรื่องพื้นฐานใช่ค่ะถ้าเรามีลูกเราจะเข้าใจค่ะ <laughs>
เหมือนใครอยู่ๆเดินมาเห็นลูกเขาน่ารักแล้วมาแบบ
ก็คนนั้นน่ะที่
มาจิกแขนมาจับแขนเนี่ย
จำได้ไหมที่ว่ามาอุ้มมาอุ้มไปเลยอ่ะ
ไม่ เออแบบนั้นนี่คือแบบ
น้ำหนอง
ที่ภูเก็ตอ่ะ
อืม
เราต้อง save นะอยู่ๆมาอุ้มยูจินไปเลย
นั่นถ้าเป็นพ่อแม่คนอื่นที่เขาแบบว่าไม่ชินกับการแบบว่าเจออะไรแบบเนี้ย
อืม
อันตรายนะครับ
อืมไม่ใช่อันนี้อันนี้น้ำอะไรอ่ะ
ต้องทำ
จะไปว่านำโป๊ะอ่ะ มันมีจะไปแก้วนึง
อันนั้นที่ภูเก็ตอะตกใจมากเลยนั่นแหละเราถึงต้อง save อันน้ำอะไรอ่ะ
ไม่รู้จะไปว่านำโป๊ะ
แม่ขอชิมหน่อยว่าน้ำอะไร
ตอนนี้ไปเลย
ถ้าไปให้ทราบนะ
อยู่ไม่ได้ลูก อ่ารู้หนึ่งวันน้ำเปล่า
นำโป๊ะอยู่ข้างล่างเนาะ
ดูจินพูดเก่งมากยิ้มหวานหน่อย
นี่ขอน้ำน้ำหน่อย
เอาน้ำเปล่าหน่อยค่ะตาบาว
มาด้วยอะไรนี้
ดูอันนี้อร่อยมากปลาหมึกชุบแป้งทอดเอา
อืมใช่อ่ะ
น่ากินไม่ใช่ไก่ ส่วนยูจินพูดใต้ พูดบ้างบางเวลาครับแต่ว่าน้องเรียนกรุงเทพก็เลยได้แล่งกลางเป็นหลัก
ว้าว
ให้ได้เล่นนี้ พี่ซูพี่เลี้ยงยูจินหยุดสี่วันต่อเดือนค่ะ เพิ่งหยุดวันนี้วันแรกเอ้ยเมื่อวานวันแรก มันหกอ่ะลูก มาเช็ดโต๊ะหน่อยพี่ตีมันหกใส่ชุดน้อง
ให้หยิบมาหน่อย
เดี๋ยวเช็ดก่อน
แล้วอ่ะ เนี่ยเนี่ย ทำไม
โอ้ย
โอ้ยยาวอ่ะ
ไม่ใช่หนังหนังลูกเปล่าเล่นฟ้องลงมานะ
ยาว่า
พี่เลี้ยงคนเก่าคือใครอ่ะ
ปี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 
ป้าแนนเหรอ
ปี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 
ป้าแนนอยู่กับลิลลี่ค่ะ ตัวเองอันนี้อร่อยมาก อืม กินกินได้หรอ เอาทำไมไปจุ่มซีฟู้ดอ่ะ
จิ้มจิ้มลง
หนึ่งหมื่นคนดู อย่าลืมฟังเพลงนะคะคนขี้เท็จ ยอดวิวจะได้ถึงล้าน
ไอ้ยัง แถมสัก
นางงามเปลี่ยนรับสมัครอะไรนะ
นางงาม ปิดรับสมัครยี่สิบมีนาค่ะ
ตอนนี้กี่คนละสมัครไหม
ประมาณสิบกว่าคนแต่ว่ากำลังคัดอยู่ แล้วก็ทุกคน ตอนนี้
แม่มันเยอะกันใจอ่ะ
ตัวเองพี่วูดดี้แต่งงานวันที่ยี่สิบสองมีนาใช่ไหม
พ่อเราคะ
ครับ
พ่อเราคะ
ส่ง
ครับ
มันเยอะกันไปอ่ะ
การ์ดมาให้เรา
เอาอะไรครับ
ตรงกับวันแถลงข่าวเขาอยากไปอ่ะ
มันเยอะกันไป มันเยอะกันไป
ไม่แน่นะน้องลิซ่าอาจจะมาเซอร์ไพรส์ในวันเกิดพี่วูดเอ้ยวันแต่งงานพี่วูดดี้ก็ได้นะป้า <laughs> แล้วคนที่ได้การ์ดเชิญอ่ะพี่วูดดี้คือแบบเขาไม่ได้ให้ทุก คนอ่ะ รู้หรอปะ อยากไปหรอ
เลื่อนดิ
เลื่อนแถลงข่าวดีไหมทุกคน
เลื่อนได้เหรออยู่ที่เรา
อยากไปงานแต่งงานพี่วูดดี้อ่ะ
รู้อยากกินนะโลกมันสกปรกแล้ว ถ้ากินเอาแก้วใหม่นะ
ตีเล่นนี่ตีเล่น
อันนั้นเทเล่นได้
นี่แก้วนี้กินได้
ที่ทำอาหารเหรอคะ
พิซซ่า
ทำพิซซ่าเหรอคะ
จ้าน้ำเล็กก็เจ๊น้ำสวยๆเนี่ย เย็นน่ะเย็นน่ะป๊าป๊า
อาย เห็นไหมฟันเหลืองนะแปรงฟันไม่สะอาด
แล้วพี่วูดดี้อ่ะเขาเอ็นดูเจนนี่มาตลอดอ่ะหนูอยากไปอ่ะวันสำคัญของพี่เขามากๆ อยากไปแสดงความยินดี
เข้ากันไป
ทำไมไม่อันนี้เลย ไม่ปวดปากเลย
จริงเหรอ ไปคาเฟ่ไหมไปหาก๋วยเตี๋ยวไหม
เสียดายเลย สายอยากกิน
ถ้ามันไม่ใช่เพื่อนเพื่อน
ไม่ได้ค่ะแกงส้มเผ็ดค่ะไม่ได้ค่ะ
ไม่ใช่ของของมามี
อืม
ของมามี
ใส่ในนี้เหรอคะ
ไม่ใช่เอง
ไม่ไม่ได้ค่ะมันเผ็ดค่ะ อายุแล้วอายุแสบแน่นอน
ความหนักก็เพิ่มแบบ เนียน
สาวงามนะคะอย่าลืมมาประกวด เอ็ม ยู ที นครศรีนะ เงินรางวัล ทั้งหมดเนี่ยล้านกว่าบาทเลยนะคะ ได้ที่สองที่สามก็คุ้มอ่ะป้า เนาะแล้วรางวัลพิเศษอีกสิบห้ารางวัลได้อ่ะ รางวัลพิเศษคือหลักหมื่นหมดเลยนะ ต่อให้คุณแบบไม่ได้รางวัลใหญ่แต่ถ้าคุณได้รางวัลพิเศษแบบสปอนเซอร์ชอบอ่ะ คุ้มค่ะ
คิดก็ไม่กันนะ
ปลาหมึกคลุกแป้งทอด
ของนู้นนะ
ท้องท้องท้อง
เอาไว้ของนู้นไม่รู้
ไม่เอาอ่ะ
ไปด้วย
น้าบ่าววันนี้ใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง
เนี่ยนะอันนี้อันนี้ เอาใส่
ใส่ถุงค่ะ
ใส่ถุงครับ
ไอติม อ่ะมีแบบแบบนี้หรือว่ามีเป็นแบบเป็นเป็นแท่งด้วย เป็นแท่งมีด้วยค่ะ อ๋อ
เนี่ยเอา
ตีไปเลือกเป็นแท่งให้หน่อยลูกไอติม แบบไหนครับ ได้ค่ะ
เอาอยากไปเอาเองอ่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวแกงส้ม
อยากไป เอาอยากไปเอาเองอ่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวแกงส้ม
อยากไป เอาอยากไปเอาเองอ่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวแกงส้ม
อยากไปอย่างนั้น
แต่ว่าคนที่บ้านไปแน่นอนค่ะ กำลังดูว่าใครไปบ้าง
อยู่กับน้องที่ขับมาเลย
ป๊อเอ้ย กันเหรอ
เออเสร็จแล้วมาขนมเลย โอเค
สาวๆที่จะประกาศลดทุนนะคะก็คือประกาศได้แล้วนะจ๊ะที่รักใกล้จะถึงวันแถลงข่าวแล้วเงินรางวัลจุกๆสปอนเซอร์เยอะมากนะคะแล้วก็ ใครที่แบบ
ใครประกาศเร็วจะพิจารณาเป็นพิเศษ
เฮ้ยจริงอะ
ประกาศช้านี่คือ
งั้นงั้นให้ลิลลี่ประกาศเลยได้ไหม
ไม่ถูกใจพีดี
ก็ประกาศช้าก็ต้องดูเชิงก่อนไง
ใช่เพราะว่าพีดีเวทีนี้ไม่ชอบคนประกาศช้า
เฮ้ยก็ไม่เกี่ยวนะ ก็ไม่เกี่ยวนะ
ชอบคนชัดเจน
ไอเจ็บ
อ่าใช่ไหมล่ะ ถ้าประกาศเร็วก็แปลว่าแบบตั้งใจมาที่เราเลยอยากมาอยู่กับเราเลย แต่ประกาศช้าคือแบบ
ก็จริง
เลือกว่าจะไปที่นู่นดีที่นั่น เราก็มีสิทธิ์ชอบว่าเราชอบคนไหน
จะมาช้า แต่ถ้าใครมาก่อนเราก็จะพิจารณาเป็นพิเศษแล้วก็ให้สปอนเซอร์ได้เห็นก่อน
แต่ผมพูดชัดว่าผมชอบคนที่แต่พูดชัดเลยว่าชอบคนที่ ตั้งใจมาที่เราเพราะมันคือการให้เกียรติเรา
เฮ้ย ก็จริงอ่ะ
เราก็จะ
แต่ว่ากิจกรรมแน่นนะวันเก็บตัวอะไรตอนนี้ก็คือคีรีวงศ์ท่าสาราเขาก็มีสปอนที่พักมาแล้วนะพ่อ แล้วก็วันแถลงข่าวอ่ะร้านอาหารก็สปอนสถานที่ ตอนนี้สปอนเซอร์เราเยอะมากคือนางงามมากิจกรรมเยอะมากแล้วก็คนรู้จักเพิ่มขึ้นแน่นอน ไม่ต้องห่วง
อันนั้นอันนั้นไม่ต้องพูดถึงเลย
นะคะเมื่อไหร่จะเห็นเจนนี่ใส่ผ้าคลุมแป๊บนึงนะท้องอยู่เออใส่กองนี่ให้อยู่จินกิน
ใส่กล่องครับเดี๋ยวเอาปูนู้นใส่กล่อง
พ่อแกล้งด้วย
ใส่กล่องอย่างเงี้ยมีมีใส่ นู่นกำลังเอาไปที่เหลือนี้ด้วย กับปู มีปูนู้นด้วย
รู้รู้ของแม่
โอ้ย
นั่งลงเลยเดี๋ยวตก กรรมการมีใครบ้าง กำลังคัดอยู่ค่ะ มีคนบอกว่าเจนนี่ให้ไปให้ดูแลงานแล้วก็ท้องอยู่ใช่ไหมแล้วให้ป๊าป๊าเป็นกรรมการแทน
โยมน้องเยอะนะตาไป
ป๊าจะเป็นไหม ให้พี่ยูแทนก็ได้บ้านเจนนี่ แล้วก็อยากได้ ผู้ใหญ่ แล้วก็อยากได้ผู้ใหญ่ผู้อาวุโสราชด้วย มันเป็นการให้เกียรติจังหวัดแล้วก็ อยากได้คนมีชื่อเสียงมาเป็นกรรมการด้วย
อะไรดีได้เนี่ย
ทำไมมันกระตุกก็ไม่รู้อ่ะอยู่ๆ
ไหมเดี๋ยวก็ลงหลังบนคำสั่งนะ
ดูกินอะไรอยู่คะ
อันนี้คือประกวดครับ
อุ้ยเขาโอนแล้วอ่ะป๊า
โอ้
สปอนเซอร์เจ้า Luxury Premium เจ้าที่สอง
ว้าว
สิบหกเจ้าแล้ว
อะไรเนี่ยเรียกกันกับพี่ตีได้ไหม
ที่ไหนคะ
เรียกกัน
ฮะ แลกกันเหรอเอาอันใหม่ให้ไปเอาอันใหม่ให้น้องแบบนี้ไป
สปอนเซอร์สิบหกเจ้าแล้วนะคะตอนนี้ เอ็ม ยู ที นครศรี
อืมที่จะกระดาษเดียวก็หนึ่ง อ่า
ป๊าป๊าเดี๋ยวเราลองชวนป๋าเอกมาเป็นกรรมการดูเนาะ ป๋าแกเก่งนะ เราแกดูคนน่ะ เนาะ เนี่ยวันนี้ป๋าก็มาทุ่งสงป๋าบ่นคิดถึงอยู่
แกมาอยู่แล้วเขาชวนอ่ะ
แต่วันนี้ที่จริงถ้าเราอยู่บ้านอ่ะ
เหมือนกันเลย นี่พี่สีชูด้วยสิ ชมกันเลยสียังไม่เหมือนเหมือนกันเลย
ของแม่เป็นช็อกโกแลต
ไม่ไม่เหมือนเลย
เพราะว่าเขาคือลูกรัก เบอร์หนึ่ง ของ จักรวาล
<laughs>
เอา
เขาไม่ได้คิดคำว่าจักรวาลของตัวเองไง เพราะในปกติตัวเองไม่ได้พูดจักรวาล
ไม่สีฟ้าเลยอ่ะ
อืม
ไม่ต้องมีลูก
แม่มีสีช็อกโกแลตแล้ว อ้าวพี่ตีปากเป็นสีฟ้าแล้ว
วาย
ดูหลัง อ้าปากโอ้ยเริ่มเป็นแล้ว
วาย
อันนี้ใส่ถุงด้วยนะเปล่า
ใส่กล่อง
ใส่กล่องจ้า
ครับผม
เอากระเป๋าตังค์เอามาหมดเลย น้ำเปล่าน้ำเปล่าแก้วนู น่ารักทางบ้านขอบคุณค่ะ
เห็นยังไง นี่มันมีน้ำแก้วนะ เนี่ยเนาะ
ได้ค่ะ อันนั้นน้ำสไปซ์หรือเปล่า
ไม่นู่นน่ะบัตร
มันไม่เย็นแล้วอ่ะ
ตรงนี้
จ้า จ้าจ้า
มันบีบได้แล้ว
ไหน ว้าว หอยแครงกุ้งแกงส้มปูม้าข้าวผัดปลาหมึก ยำหมูย่างไข่เจียวน้ำเปล่า สองพันหกร้อยสามสิบโอเคค่ะ สองพัน ถ้าบ่าวก็จะถ่ายไหมถามเลย ถ่ายได้เลย คนที่เขาจะถ่ายรูปอ่ะ ถามเขาเลยว่าถ่ายได้เลยเขามายืนข้างหลัง